เกมที่เล่นอย่างที่บอกเกมที่เล่นน้องป.1 ต้องได้เปรียบ อ่ะข้อ199ฮะ ถัง A มีน้ำอยู่1ใน6รู้จักคำว่า1ใน6ไหม รู้จักคำว่า1ใน6ไหม1ใน6ฮะ อ้าวไม่ใช่แบบนี้เหรอ1ใน6 1ใน6คือ1 1อ่ะอ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อมีอยู่6ส่วนมีอยู่6ส่วนอ๋อครูนี่เล่น ครูนี่เล่นมุกอะไรนอกมันนอก อ่ะปึ๊บถัง A มีน้ำอยู่1ใน6มีน้ำอยู่1ในถัง B มีน้ำอยู่60ลิตร นำน้ำในถัง B ใส่ในถัง A ทั้งหมดจะทำให้ A มีครึ่งถังเอาละฮะ เอาละฮะดูนะ B เนี่ยมีอยู่60ลิตร เอา B ใส่ไปใน A ปั๊บ จะทำให้ A เป็นยังไงนะ ครึ่งถังA เป็นครึ่งถังก็คือตรงนี้ แสดงว่า2ส่วนคิดเป็นกี่ลิตร ยอดเยี่ยมมากเลย2ส่วนคิดเป็น60ลิตรยอดเยี่ยม2ส่วน60ลิตรแสดงว่า1ส่วนกี่ลิตร1ส่วน1ส่วน30ลิตร โจทย์บอกแต่ถ้าทำเปลี่ยนกันนำน้ำ A ทั้งหมดใส่ในถัง B จะทำให้ B เต็มถัง เขาถามว่า B จุเท่าไหร่ แสดงว่าตอนแรก A มีเท่าไหร่ตอนแรก A มีเท่าไหร่ ตอนแรก เยี่ยมมากตอนแรก A มี30 B มีเท่าไหร่60เอา A ไปใส่ B หมดปุ๊บจะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ ยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ90ลิตรโอ้ใช่